โดยที่วันนี้ที่เราจะให้น้องทำอ่ะจะเป็นเคมีไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับมือถือเหมือนกัน เราเคยเอาไปใช้กับงานตำรวจในการจับคนร้ายได้
พอพูดถึงหุ่นยนต์ทางการแพทย์เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกว่ามันต้องเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วโลกของหุ่นยนต์ทางด้านการแพทย์เนี่ยมันกว้างกว่านั้น มันจะมีหุ่นยนต์ด้านการบริการ หุ่นยนต์ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ชรา แล้วก็จะเป็นพวก medical device ต่างๆนำมาใช้ประโยชน์ในการฝึกของพวกนักศึกษาแพทย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่ชื่อเนยนะคะ
ส่วนพี่ชื่อปั้นนะครับผม
วันนี้นะคะพวกพี่ก็จะมาพาน้องๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับวิศวะชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลไปด้วยกันค่ะ
เราเป็นภาควิศวกรรมชีวการแพทย์ที่แรกของประเทศไทย เชี่ยวชาญในด้านการทำ research หรือว่าด้านวิจัยเทคโนโลยีเกี่ยวกับทางการแพทย์แบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องมือนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะในการตอบโจทย์คนที่เข้ามาศึกษาแต่ละคนเนี่ยเราก็เลยมีการเตรียมแลบไว้ที่หลากหลายมากๆเหมือนกัน ซึ่งในแต่ละแลบเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษเป็นของตัวเอง เพราะงั้นน่ะจะให้พี่พวกพี่มาพูดเนี่ยน้องๆก็อาจจะมองภาพไม่ออก เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหน้าที่ของพวกพี่วันนี้ที่จะพาน้องๆไปดูว่ามีอะไรให้น้องได้ลองสัมผัสแล้วก็ได้ลองเล่นกันบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราต้องเจอใครก่อนคะพี่ป้าน
เราต้องเจอหัวหน้าภาควิชาของพวกเราก่อนนะครับผมอาจารย์วรากรเจริญสุข หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล BME ของพวกเราครับผมเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับผมวรากรเจริญสุขนะครับ ก็ยินดีที่ได้มาวันนี้เนาะ หลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยเนี่ยได้รับรองจาก Accreditation of Engineering and Technology นะ แล้วเราเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยด้วยนะครับม.มหิดลเราเนี่ยโดดเด่นด้านการแพทย์นะครับ มีโรงพยาบาลใหญ่ทั้ง 3 โรงพยาบาล มีศูนย์การแพทย์อยู่ 4 แห่ง เพราะฉะนั้นเรื่องงานวิจัยด้านการแพทย์เราเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็น medical robotics brain computer interface เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ AR ER นะครับ mixed reality ที่ช่วยในทางการแพทย์นะครับ สามารถพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆ ได้ เราก็อยากจะให้นักศึกษาเป็น innovator ในอนาคตด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับ สวัสดีครับ
พี่ชื่อฮีโร่นะครับผมก็คือเป็นผู้ช่วยนักวิจัยของ Lab Biosensor และ Microtask เนาะ Biosensor มันก็จะมีหลายแบบเนาะเคมีไฟฟ้าเป็น Optical Sensor แล้วก็เคมีไฟฟ้าแบบต่างๆ Microtask เนี่ยมันคือ Micro Total Analysis System ซึ่งก็คือเป็นตัว Microfluidic ก็คือสารพวกวิ่งผ่านท่อเล็กๆ Biosensor กับ Microtask เนี่ยอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะว่ามันใช้ในการตรวจวัดโรคหรือใช้ในการตรวจวัดสารต่างๆ ที่อยู่ในมนุษย์เหมือนกันแลบของพี่เนี่ยก็นิยมที่จะทำตัวเคมีไฟฟ้า มันสามารถบอกเป็นปริมาณได้เลย อย่าง ATK ที่เราเห็นนะมันจะบอกได้แค่ yes กับ no ถ้าขึ้น2เส้นคือติด ถ้าขึ้นเส้นเดียวคือไม่ติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นเคมีไฟฟ้าเนี่ยเราจะสามารถบอกเป็นปริมาณได้เลย ตัวอย่างที่ หลายๆคนน่าจะรู้จักชุดตรวจน้ำตาลปลายนิ้วเราก็รู้ได้เลยว่าน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงเดี๋ยวนี้มันก็มีเป็นชุดตรวจที่ติดกับผิวได้เลยเป็น tattoo เนาะหรือว่าจะทำเป็น smart watch ก็เป็นเคมีไฟฟ้าเหมือนกันจะเห็นได้ว่า biosensor เนี่ยมันสามารถตรวจวัดรอบตัวได้เลยเนาะส่วนที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือเป็นตัว point of care ก็คือชุดตรวจที่พกพาได้โดยที่วันนี้ที่เราจะให้น้องทำอ่ะจะเป็นเคมีไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับมือถือเหมือนกันเราเคยเอาไปใช้กับงานตำรวจแล้วก็คือเราทำงานคู่กับตำรวจเลย ก็คือเราให้ตำรวจยิงปืนมาให้แล้วก็เก็บตัวอย่างที่เป็นกระสุนบ้างเป็นดินปืนจากกระสุนบ้างแบบนี้หรือว่าเก็บตัวอย่างที่เป็นเขม่าวดินปืนเราก็ใช้ตัวเคมีไฟฟ้าในการตรวจวัดปริมาณของโลหะหนักที่อยู่ในเขม่าวดินปืนออกมาแล้วก็บอกว่ากระสุนปืนชนิดนี้เป็นแบบไหนคนนี้ยิงหรือคนนี้ไม่ยิงใช้ในการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการจับคนร้ายได้โดยที่ตัว smart card sensor เนี่ยจะเป็นแบบนี้เป็นตัวเล็กๆเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองใช้เหมือนกันจะให้ลองวัดสารเกี่ยวกับเหล็กเดี๋ยวเราจะลองไปทำดูว่าชุดตรวจที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเยอะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันจะเชื่อมต่อกับมือถือได้จริงไหมแล้วมันสามารถวัดได้จริงไหม ที่วางไว้ให้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4อย่างเนาะก็คืออันแรกเป็น smart card แล้วก็มีมือถือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ smart card คู่กับมือถือเนาะแล้วก็จะมีสารก็คือจะมีตัวอิเล็กโทรดถ้าเราดูสังเกตที่การ์ดอะครับมันจะมีทั้งหมด4รูแต่ว่าขาของ strip อะครับจะมี3ขานะแปลว่าเราควรจะใส่ติดฝั่ง A ถ้าสมมติว่าใครเสียบไม่ติดฝั่ง A ก็จะวัดไม่ขึ้นตัว dropper จะให้หยดสารก็ไม่ต้องหยดเยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เราเปิดแอปแล้วก็แปะมือถือเข้าไปคือพี่ใส่ค่าทุกอย่างมาให้แล้วเราแค่กด next ไปเฉยๆแล้วมันจะบอกว่าให้เชื่อมติดกับการ์ด เราก็วางแล้วมันก็จะเชื่อมก็รอมัน processing แป๊บหนึ่งแล้วพอมันเชื่อมเนี่ยครับแล้วพี่ก็จะให้น้องหยดสารเข้าไปซึ่งสารเนี้ยเป็นสารประกอบเหล็กก็คือสารที่อยู่ในเลือดอยู่ในองค์ประกอบต่างๆของร่างกายเนาะพอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะตรวจวัดออกมาทางเคมีไฟฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น peak อยู่ที่ความเข้มข้นของมันถ้าสมมติว่าเข้มข้นมากก็จะ peak สูงแต่ถ้าเข้มข้นน้อย peak มันจะเตี้ยหน่อย โอเคลองดู ชุดตรวจพวกนี้เอาไปทำได้หลายอย่างมากเลยครับคืออย่างที่เราเห็นง่ายๆก็ตรวจจับโลหะเนาะแต่ว่าจริงๆคือเราจะไปตรวจจับปฏิกิริยาของ DNA พวกแบบว่าแอนติบอดีใช้ในการตรวจวัดโรคก็ได้อย่างที่พวกพี่ทำก็มีโควิด HPV ที่เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งเนาะไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C อะไรเงี้ยครับก็คือตรวจวัดได้หมดเลยที่เป็นเคมีไฟฟ้าก็ไปลุยแลบต่อไปสู้ๆนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ BioNet Lab นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นรเศรษฐ์นะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์ประจำ lab นี้สวัสดีอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ขอถามนักเรียนก่อนนะครับว่าไม่ทราบว่ารู้จักเครื่องมือแพทย์อะไรกันบ้างครับ
Syringe ครับ syringe
syringe สำหรับฉีดยาเข้าไปในผู้ป่วยใช่ไหมฮะ
เข็มฉีดยา
เข็มฉีดยาก็คือ syringe <laughs> เทอร์โมมิเตอร์เอ็กซเรย์ใช่ไหมจะเห็นว่าเครื่องมือแพทย์ที่เราบอกมาแล้วก็อันนี้ก็จะมีอยู่หลายชนิดนะซึ่งมันก็สัมผัสกับร่างกายคนทุกชนิดถ้าเกิดสัมผัสน้อยสัมผัสมากจะต้องทดสอบก่อนว่ามันมีความเป็นพิษต่อร่างกายเราแค่ไหนนะครับห้องปฏิบัติการนี้เป็นห้องปฏิบัติการที่ไว้สำหรับทดสอบความเข้ากันได้ทางชีวภาพของเครื่องมือแพทย์ก่อนที่จะนำมาใช้ในคนนะอันนี้เป็นตามกฎระเบียบขององค์การอาหารและยาเลยนะบริษัทที่ผลิตเนี่ยก่อนที่จะขึ้นทะเบียนก็ต้องทำการทดสอบหรือส่งผลทดสอบก่อน ที่จะยื่นจดเป็นเครื่องมือแพทย์ได้นะครับ ภายในฟลาสอันนี้จะมีเซลล์เกาะอยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดเราใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเนี่ยจะเห็นเซลล์ อันนี้จะเป็นเซลล์เยื่อบุผิวนะฮะที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเครื่องมือแพทย์นะมีสารที่เป็นพิษนะแล้วถูกสกัดออกมาใส่ลงมาในเซลล์ เซลล์มันก็จะหดนะฮะหรือจะรวมเกิดเป็นทรงกลมขึ้นมานะมันจะไม่แผ่ระยางอย่างนี้นะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ วันนี้น้องๆเนี่ยคงได้ความรู้กลับไปเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่ป้านเรากำลังจะพาน้องไปไหนกันคะเนี่ย
แลบฝั่งที่อยู่ตึกด้านโน้นนะครับผมซึ่งก็จะมีกันอยู่ทั้งหมด3แลบหลักๆ ก็จะเป็น BART Lab BCI แล้วก็เป็น Smart Lab
คณะวิศวะของเราเนี่ยก็จะมีตึกอยู่ 3 ตึกเนาะพี่ แล้วตึกที่น้องผ่านมามันก็คือตึกแดง แล้วนี่ก็จะเป็นตึกขาว แล้วนู่นก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งใช่3ตึกถ้วน ในตึกแดงเนี่ยมันจะเน้นในส่วนของ lab ที่มันเป็น wet lab ก็คือ lab เปียก แต่ว่าถ้าเป็น lab ของตึกขาวเนี่ยมันจะเน้นในส่วนของ lab ที่มันเป็นด้านของคอมพิวเตอร์มากขึ้น ใช่ประมาณนั้น
พี่ชื่อพี่พีทนะครับเป็นนักศึกษาป.โทของ BART Lab แลบของเราเป็นแลบที่นำความรู้ด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์มาประยุกต์ใช้ทางด้านการแพทย์พอพูดถึงหุ่นยนต์ทางการแพทย์เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกว่ามันต้องเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่จริงๆแล้วโลกของหุ่นยนต์ทางด้านการแพทย์เนี่ยมันกว้างกว่านั้นมันจะมีหุ่นยนต์ด้านการบริการหุ่นยนต์ช่วยเหลือผู้พิการผู้ชราแล้วก็จะเป็นพวก medical device ต่างๆนำมาใช้ประโยชน์ในการฝึกของพวกนักศึกษาแพทย์ เราจะรับรู้ถึง แรงดัน กลับมาที่มือเรา รู้สึกไหม อันนี้ก็จะเป็นการฝึกให้คุณหมอได้รับรู้ ว่าผ่าตัดจริงเป็นยังไง ทางด้านนี้เป็นหุ่นยนต์ Rescue Robot หุ่นยนต์ตัวนี้เขาจะมีการแข่งขันระดับโลกในทุกปี ชื่อว่ารายการ World RoboCup ซึ่งอาจารย์เขาก็จะใช้ตรงนี้ให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ mechanic design ซึ่งพอผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นักศึกษาทุกคนจะมี skill ในการทำงาน thesis ของตัวเอง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหุ่นยนต์ Commercial Robot นะครับ ABB Yumi ก็จะมี 2 แขนลักษณะคล้ายคน Copy ท่าทางของคนในการทำงาน อย่างเช่นเจ้าตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ช่วยตรวจโควิดจากน้ำลาย เราก็เอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปเรียนรู้ท่าทางของนักวิทยาศาสตร์ในการตรวจ และสามารถทำงานแทนคนได้ด้วย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นหุ่นยนต์ที่คุณหมอเนี่ยเขาก็จะสามารถเคลื่อนไหว และทำให้หุ่นยนต์ปลายทางเคลื่อนไหวตามได้อย่างอิสระ
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ Brain Computer Interface Lab นะครับ ของ วิศวะการแพทย์มหิดลนะครับ ก็ BCI เนี่ยครับคือการทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสมอง อย่างที่เราได้รู้กันสมองก็คือส่วนที่ควบคุมทุกอย่างในร่างกายเราเนาะเพราะฉะนั้น BCI เนี่ยก็คือเป็นการวัดสัญญาณสมอง แล้วก็เอามาประมวลผลดูผลต่างๆ เรามีการแบ่งงานใน lab เนี่ยเป็น 3 งานหลักๆ เราจะมี rehabilitation หรือการฟื้นฟู เราจะมี treatment หรือการรักษา และเราจะมี preventive ก็คือการยับยั้ง จะมี 3 อย่างหลักๆนะครับใน lab เราที่เราทำ ตอนนี้เราได้มาจะทำกิจกรรมของ BCI นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง MindFlex เป็นเหมือนของเล่นเนาะใช่ไหมครับ ที่เราสามารถใช้ในการวัดสัญญาณสมองเพื่อขยับลูกบอลตัวนี้ อ๋อไม่ใช่เราจริงๆละเราขยับลม เราต้องเป่าลูกบอลตัวนี้ให้ผ่าน obstacle ไปเรื่อยๆ เรายิ่งตั้งสมาธิได้มากแค่ไหนอะลมก็จะยิ่งแรง เพราะงั้นเราต้องควบคุมให้มันแบบระดับพอดีเล็กฟึบผ่านไป ระหว่างที่เรา ใช้สมาธิในการบังคับแรงลมนะครับ เราก็หมุน ซึ่งหมุนอะไรก็คือหมุนว่าลมอยู่ตรงไหนถูกต้อง เข้าใจเนาะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมโอเค thank you มากครับ ตั้งสมาธิและลมก็จะขึ้นมา
เริ่มเลย
มาแล้ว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 โอเค ขยับนั่นแหละ อย่ากลัวอย่ากลัว
รอมานานแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่มีการเซตด้วยมีการเซตด้วย
เฮ้ยอย่าแกล้งเพื่อน
ห้องเนี้ยเป็นห้อง Smart Home ครับ
Smart Home
เป็นห้องเก็บ Experiment หรือเก็บ Subject ของ Lab BCI นะครับมันเลยออกแบบให้เงียบเก็บเสียง แล้วบรรยากาศก็อย่างที่น้องๆทุกคนน่าจะได้รู้สึกตอนนี้มันผ่อนคลาย การทดลองอย่างหนึ่งที่ Lab เราทำก็คือการเก็บสัญญาณสมองตอนคนนอน ซึ่งแต่ละขั้นของการหลับเนี่ยของเราอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณสมองที่เป็นเอกลักษณ์ การวิจัย actually ได้ให้เห็นนะครับว่าการนอนแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วตื่นเนี่ยมันจะทำให้สมองเราตื่นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการที่ว่าสมองเราครบ 1 sleep cycle พอดีเป๊ะ พอตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเรารู้สึก fresh นั่นก็คือการวิจัยนะครับว่าทำไมถึงเราต้องมีแบบห้องนอน เพราะว่าเราต้องมีห้องให้แบบเก็บ subject ตอนที่คนไข้ต้องการนอน
ก็วันนี้นะคะสำหรับการทัวร์BME ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ lab แค่ส่วนหนึ่งเนาะความจริงแล้วอะ lab ของเรามีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสหรือว่ามีเวลาเนี่ยก็เชิญชวนนะคะ ว่าอยากให้ทุกคนนะเข้ามาที่ BME ของเรา แล้วก็ลองมาจับเนาะน้องๆจะได้มีประสบการณ์ แล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบที่จะเรียน BME จริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการเลือกของน้องนะตอนนี้จะมีผลต่ออนาคตของน้องอย่างแน่นอนค่ะ
สนุกมาก ๆ เลยครับผมที่ได้เดินไปดูแลบตั้งหลายแลบเลยนะครับ แถมพี่ ๆ วิทยากรเนี่ย friendly มาก ๆ เลยครับ ได้ทั้งความรู้และความสนุกพร้อมกันเลยครับ
ในวันนี้ที่ได้ไปเดินดูหลายแลบนะครับก็คือมีความสนใจมากขึ้นในเรื่องนี้ครับ แล้วพี่ๆวิทยากรนี่ อธิบายรู้เรื่องมากเลยครับ
ทำให้รู้จักสาขาของวิศวะมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ด้วยในการทำแลบ
ก็หลังจากที่เดินแลบนะคะ ก็รู้สึกว่าจากที่ชอบสาขานี้อยู่แล้วก็ชอบมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำแล้วก็มีอะไรให้ทดลองเยอะมากค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำได้ลองทำจริงในหลาย ๆ แลบค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ไขข้อสงสัยที่แบบตอนแรกที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับสาขานี้พอได้มาทำจริงก็ไขกระจ่างขึ้นเยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีค่ะ
ก็คิดว่าสาขานี้น่าสนใจมากๆ แล้วพอได้มาดูงานจริงๆ ก็คิดว่าน่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้มาดูการเรียนการสอนของพี่ๆนะครับว่าแบบอยู่กันยังไงได้ เจออาจารย์คุยกับอาจารย์อาจารย์สอนเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นครับ
ก็ได้ทราบนะครับผมว่าชีวการแพทย์เขาเรียนอะไรกันบ้างครับผมจากที่ไม่รู้อะไรเลยครับผม
ส่วนตัวแล้วก็ชอบสายนี้อยู่แล้วครับ พอได้มาศึกษาได้เรียนรู้ ก็มีความชอบมากขึ้นอย่าง Mindflex อะไรเงี้ยก็คิดว่ามันก็มาจากแบบสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เรา แบบว่าสนใจในประมาณนี้ครับ
ก็ผมเห็นว่านี่เป็นประสบการณ์ที่มีความสำคัญอย่างมาก หลังจากที่ได้เดินผ่านทางแลบแล้วก็เห็นโครงงานของรุ่นพี่ผมก็เห็นว่ามาเป็นทางด้านวิศวกรรมที่น่าสนใจมากๆครับ
โอ้โห พวกพี่นี่มีความสุขกันมากเลยที่ได้แบบมาแนะนำให้น้องๆ ชื่นใจมากจริงๆ ก็ขอขอบคุณน้องๆ ทุกคนนะคะ ที่มาเดินดูแลบของพวกพี่ๆกัน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน